แก่นธรรมคำสอนพ่อครู โสดาบันต้องให้เขารวย คนที่เป็นนักผลิตต้องมีโรงงาน มีที่ดิน ต้องทำงานผลิตให้แก่โลก โสดาบันให้เขารวยที่สุด เพราะเขาเป็นนักผลิต แต่ต้องไม่ชั่ว ขั้นที่สอง นักบริการ เป็นคนนำไปต่อ ไปขาย ไปแจก ก็ต้องให้รวยบ้างเป็นอันดับสอง เป็นฐานสกิทาคามี ก็รู้ว่าโสดา นักผลิตเขาหนักมาก กรรมกร จนมาเป็นฐานคนบริการ จนเป็นนักบริหาร เป็นผู้ดูแล ผู้ผลิต เป็นผู้บริการแล้ว ตนเองไม่มีข้าวของมาก จิตสะอาด เป็นอนาคามี มีน้อยที่สุด สะสมน้อยมาก ส่วนนักบุญ นักบวช คือผู้ไม่มีสมบัติเลย เป็นผู้อยู่ยอด เป็นนายใหญ่ แต่ก่อนมีทุนเยอะ เป็นนักผลิต แต่พอมีความสามารถเผื่อแผ่ให้แก่คนอื่น จึงมาเป็นนักบริการ แล้วมาเป็นนักบริหาร จนกระทั่งเป็นนักบุญ นักบวช ไม่สะสม แต่ทุกคนเต็มใจเลี้ยงไว้ เป็นเรื่องสัจจะ สังคมเช่นนี้เกิดไม่ง่าย แต่ต้องเกิดได้ เพราะต้องมีพุทธาวตาร ศาสนาของพระพุทธเจ้า คือศาสนาปราบ ปราบกิเลส แต่เป็นพระเจ้าช่วยคนอื่น ด้วยใจจริง พ่อครูสมณโพธิรักษ์ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด